สาวสำน้อยเจ้างามเลือดลอยเนื้อคอยมีแฟนหรือยังสิบสี่สิบห้าคนตาน่ารักน่าชังเป็นบุญกลางหลังที่มาได้เจอแม่คุณ มาผู้สาวสำน้อยได้แต่เฝ้ามองเพียงมองเนื้อนิ่มละมุนใจนี้พี่กลัวจะไม่มีคุณไม่ได้แม่คุณเป็นแฟนก็แสนเศร้าใจ สวัสดีครับพวกเรา JJ-KCB นะฮะ วันนี้ก็ได้มายืนเวทีแห่งนี้อีกครั้งนะฮะสงสัยเป็นปีสุดท้ายนะ สันคือเก่าวะ สำหรับเพลงที่ใช้ประกวดในรอบออดิชั่นเพลงนี้นะฮะชื่อว่าเพลง คำถามซึ้งไร้คำตอบของแกสโนวานะฮะ ฉันรู้ดี ทำไมท้องฟ้ายามเช้าก็ดูมืดมนกว่าทุกวัน ที่เลยผ่านฉันเข้าใจ ทำไมแสงจันทร์คืนนี้เหน็บหนาวกว่าทุกวัน เคยรู้สึก ไม่คิดสงสัยทำไมพอฟังเพลงรักวันนี้ก็เศร้ากว่าทุกที ที่ได้ยิน ไม่แปลกใจ สมความรู้สึกที่ฉันเผชิญอยู่ตอนนี้ มีหนึ่งคำถามที่ฉันไม่เข้าใจ เป็นหนึ่งคำถามที่ฉันยังตอบไม่ได้ เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหนเพราะอะไร คำถามที่ค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม ก็มาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้ เก็บไว้ความจำที่เคยสดใสเมื่อตอนที่เธอยังคงอยู่ เพิ่งเข้าใจ ว่าความเดียวดายมันเหงาเพียงใด เมื่อเธอหายไป แต่ยังมีหนึ่งคำถามที่ฉันไม่เข้าใจ เป็นหนึ่งคำถามที่ฉันยังตอบไม่ได้ เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหน เพราะอะไร คำถามที่ค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม ก็มาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้ เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหน เพราะอะไร คำถามที่ค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม ก็มาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้ เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหน เพราะอะไร คำถามที่ค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม ก็มาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้ ขอบคุณครับ
โอ้ยปวดขา